สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Everest นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ Everest Sport นะครับคันนี้ราคาขายที่1,507,000 บาทนะครับแล้วก็ข้างหลังจะเป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวจะเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับคันนี้นะครับมากับชุดแต่งของ ค่ายไรเดอร์นะครับก็จะเป็นรุ่นชุดแต่งเนี่ย Independent นะครับก็เดี๋ยวดูว่านะครับชุดแต่งคันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากกันหน้านะครับบนฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีคำว่า Everest นะครับ ติดเป็นอะคริลิกนะครับไออะคริลิกตัว Everest เนี่ยจะมาจากโรงงานนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าที่มาพร้อมกับชุดเสริมกันชนหน้านะครับของ ชุดแต่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัว กระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่า ตรงไฟนะครับ ตรงไฟเนี่ยที่เขาเว้ามาเนี่ยจะมีคำว่า Everest นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นไฟด้วยนะ เป็นไฟ LED สีขาวนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเองนะครับ ก็จะทำเป็นซี่ลายเล่นมิติแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็ในส่วนของ ชุดเสริมกันชนนะครับ ก็จะเป็น ตัว เสริมที่ทำสีขาวแล้วก็ตัดด้วยข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ ชายตรงเนี้ยตรงขอบ ของไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ ตัวรถเองเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยนะ แล้วก็ที่พิเศษนะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับ ที่ว่าใส่ชุดแต่งของ Rider นะครับ รุ่น Independent เนี่ยจะมีไฟ LED ข้างล่างด้วยนะครับ ฝั่งละ3จุดแบบนี้เลยนะ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับ เขาเรียกว่าวันนี้นำชุดแต่ง ใหม่มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ก็ถ้าออกรถกับเราอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ตัว ด้านข้างนะครับ ตัวคิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วล้อขนาดประมาณ4นิ้วนะ เป็นสีดำเงานะครับ จะรับกับตัวของ ชุด กันชนหน้านะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับทำการเปลี่ยนล้อแม็กของ Oasis นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทองอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่คู่กับยางเรนโซ่นะครับ ยาง HT นะ เป็นยางทางเรียบนะครับ ลูกค้าจะใช้ทางเรียบเป็นหลักนะ ตัวนี้ก็ซีรีส์ยางที่265 55 R20 นะครับนี่นะ ส่วนรถด้านข้างนะครับ ให้ดูกว้างๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็เป็นหลังคาสีดำนะครับ มือเปิดกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านบนเนี่ยใส่สปอยเลอร์ด้วยนะครับ สปอยเลอร์ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ติดตั้งเพิ่ม สวมกับตัวสปอยเลอร์เดิม สปอยเลอร์เดิมเนี่ยจะสั้นกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เสริมเข้าไปนะครับ แบบนี้เลย มาดูในส่วนของไฟท้ายกันนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ signature อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่พิเศษก็คือเราจะเพิ่มในส่วนของตัวคาดท้ายนะครับนี่คาดท้ายลงมาแล้วก็จะเว้าตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้นะนี่ให้มองมุมกว้างๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ ก็จะมีตัวชุดแต่งนะครับ เสริมเข้าไปนะครับ ก็จะมีปลายท่อนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ชื่อรุ่นนะครับ Independent นะ ใส่กับตัว Everest Sport นะครับ ก็ต้องบอกว่ารถเนี่ย ลูกค้านะครับ ออกรถ Everest Sport นะครับ อยากได้ชุดแต่ง แบบนี้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของบอยได้เลยนะครับ 086 323 2518 ครับหรือ add ID LINE ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเรามีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดแต่งใหม่นะ ก็อยากจะฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็อยากได้ชุดแต่งใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ วันนี้นะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ